พี่เสน่ห์สวัสดีครับ ไปแล้วครับเอ้ามาแค่เนี้ย มาแค่เนี้ย มาแค่เนี้ย คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ เจอคนสวยแล้วสวัสดีค่ะคุณตุงชัยสวัสดีครับ อาบน้ำก่อนอยู่ไหนเนี่ย อายุไหนเนี่ย สระบุรี ห้องพักถูกไหม สวัสดีครับจากสตูล สวัสดีค่ะผู้ช่วยวุฒิ สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะคะอยู่ห้อง ไม่ได้วิ่งงานหรอ ไม่ได้วิ่ง งานหรอคะ ฉันมีเวลา ฟังเธออธิบาย บอกฉันที แล้วฉันจะไป เสร็จตั้งแต่บ่ายแล้วแล้วทานอะไรยังกินอะไร ยัง ถวายบังคม พระเจ้าค่ะคืออะไรอ่ะ คนสวย สวัสดีค่ะคุณ ลูฟี่ สวัสดีค่ะ กินข้าวตอนเที่ยงแล้วทำไมไม่กินอีกทำยังไงถึงได้น่ารักขนาดนี้ครับบอกหน่อย ผู้ช่วยวุฒิก็ว่าไปเนาะ ชมเก่งกดติดตามเดี๋ยวนี้ ถ้าชมหนูเก่งขนาดนี้กดติดตามหนูเดี๋ยวนี้เลย กดติดตามเลยค่ะ อาบน้ำก็จะไปหาของกิน รีบไหม ทัดเธอรีบปะ อุ้ยขอบคุณที่กดติดตามนะคะผู้ช่วยขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฉันมีเวลาฟังเธออธิบาย ไม่ ยืนหน่อยทำไมต้องยืนนะ แค่นั่งก็พอแล้วปะ แค่นั่งก็พอแล้วปะ โอ้ยมีคนเข้ามาไม่เห็นทักทายเลยอ่ะพี่กวยไม่เห็นทักทายหนูเลยอ่ะ พี่เหลาสวัสดีครับ ไม่ค่อยกินข้าวเย็นกลัวอ้วนไง ฮะ กลัวอ้วนไง หืม นั่นแหละขนมและตัวดีไม่กินข้าวตีนขนมคือ หืม สวัสดีครับพี่กวยสวัสดีครับ โหไม่ทักทายหนูเลยอ่ะ ไม่ทักทายหนูเลย มันเป็นจะได ครับคนสวย แอบมา ทำไมต้องแอบ หืม ทำไมต้องแอบคะ กลัวใครเห็นทำไมต้องแอบ ไม่กลัวหรอกน้ำหนัก56เอง ทำไมเท่ากันเลยอ่ะ ผิดผิด65หมายถึงน้ำหนักหรืออะไร เดี๋ยวเพื่อนได้ยิน โอ้ไม่เกี่ยวกับเพื่อนปะเพื่อนเขาไม่ได้อะไรแล้วปะ ไม่เชื่อลองถามดิมันยังรู้สึกอยู่ไหมไม่ กลัวไปกลัวทำไมเพื่อนเลยกลัวทำไมเพื่อน ไปเรียกมาดูเขายังไม่รู้สึกเลย น้ำหนักอ๋อน้ำหนัก แล้วบอกให้ส่งที่อยู่มาไม่ส่งนะ น้ำพริกไม่ต้องกินละเอ้ยไม่ใช่น้ำพริก พริกเกลือไม่ต้องกินละ ฉัน ไป กินกินแล้วไม่ส่งคือแบบไม่ส่งที่อยู่มา จะได้กินปะ จะได้กินไหม หืม จะได้กินไหมคะ ต้องได้สิ พริกเกลือใช่ พริกเกลือใช่ เดี๋ยวถามก่อนแล้วทำไมต้องกลัวเพื่อนเพื่อนได้ยินพี่ทำไมต้องกลัวเพื่อนพี่ได้ยิน <laughs> ฉันมีเวลาฟังเธออธิบาย มันน่านักนะ มันน่านักนะ เกือบฟาดหน้าไปเมื่อกี้ เนี่ย เป็นเหี้ยอะไรกันวะ เจลบรี เอาดีๆเคาะหรือจุ๊บ หัวเราะเนี่ย หัวเราะเนี่ยมีพิรุธ เคาะหรือจุ๊บ ให้พูดอีกที สารภาพมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะทำของใส่แล้วนะ สารภาพมา คุณบอลสวัสดีครับ เปิดเบาๆก่อน มันเป่าผมไง